วันนี้ครับครูพิเศษครับผม มาเจอกับ กิจชื่ออะไรครับ
ชื่อกฤษครับผม
กิจนักล่าฆ่ามือใหม่ครับผม เจอกับรุ่นใหญ่ครับ มวยหย่งชุน
ครับ
ชื่ออะไรครับ
คิมเชียงชุนเฮ้ยหย่งชุน
หย่งชุน ผู้จะนำศิลปะหย่งชุนครับมาปะทะกับกฤษนักล่าครับผม ชมกันครับ
มึงต่อไหม ว่าแบบเปิดหมวกก่อนแล้วก็
โอ้ย
รอบนี้มีกองเชียร์
ไม่เราต้องแยกว่ามี นั่งไม่ลงอ่ะ
อย่าเข้าไป กรรมการเช็คอาการด้วยนะครับ
ครับผม ก่อนครับ กลางครับ ใครอยู่มันเนี่ย โอเคเอาครับ
โอ้ย ตั้งท่าแบบมวยหย่งชุนจริงๆโอ้ย โอ้ยใครโดนวะน่ะ
กิดโดน
เดียวกันลงเดียว นั่งนี่มึงยืนดีกว่า
ครบ2 นาทีแล้วจะต่อไหม พอไหมพอหรือต่อพอหรือต่อ
ต่อหรือพ่อ
เดี๋ยวพัก5 นาทีต่อครับ
อ้าวพักแต่ <laughs> โอเคโอเคปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
พักสักครู่ครับผม
โอ้โห เดี๋ยวนะทำไมถึงอยากเล่นยกที่2
มันมากเลยครับผมไม่เคยเจอแบบนี้ครับ
โอเค โอเคไหวนะยก2
เมาเชียงชุนนะ
โอเค
กูไว้มึงต่อน้ำหนักเลย
ชกครับ
มวยหย่งชุนเสื้อขาวนะครับ เสื้อดำ โอ้นักสู้สตรีท จากกลุ่มนครสตรีทไฟท์ โอ้ย
ไอ้กาดหลุดไอ้กาดหลุด โดนหลังโดนหลัง
หลุดไปเมื่อกี้ เฮ้ยเราหลังเปล่า โดนหลังเปล่า
โดนหลังโดนไม่ใช่โดนหลังหัวโดนหลังหลังเนี่ยครับ
เอาพร้อมนะครับ เอายกครับ
โอ้ย โอ้ย ดูไม่ทันว่ะ
ยกครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โดน
โอ้ย กำลังจะใช้ท่าไม้ตายเชียวโดนดัก20 วิสุดท้าย10 วิ โอ้5 วิ หมดเวลา สุดยอดโอ้โห
ไอ้รอบนี้มันกับรอบแรก
ไม่เอา
เฮ้ยถามหน่อยดิ
ครับ
มวยหย่งชุนมันป้องกันตัวได้จริงป่ะเนี่ย
ถ้าว่าฝึกดีๆป้องกันได้ครับเข้ายาก
<laughs> ไม่งั้นเราคงไม่หอบขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเหงื่อตกมากเลย
เป็นไงนักสู้ข้างถนน
ครับ มีโชว์ยิมนาสติกล้มนิดนึงครับผม
หลายคนมันชอบดูถูกนักสู้ข้างถนนเวลาสู้เองแล้วเป็นไง
สุดๆครับมาลองได้
<laughs> ลองได้โอเคโอเคอ่ะปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย ปรบมือหน่อย
เยี่ยมมาก
อ้าวไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยโอ้พอดูเสร็จไปนู่นกันหมดแล้ว